Mitsubishi Attrage นะครับ ตัวนี้เป็นซีดานนะครับ ไม่ได้เป็นแฮชแบ็กนะครับ ก็เข้ามารับบริการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เต็มระบบหรือว่า flushing น้ำมันเกียร์นะครับ ลูกค้ามารับบริการล่าสุดไปปี 63 นะครับ วันนี้เข้ามาจอดรับบริการปรากฏว่ามีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นทั้งผู้ให้บริการและลูกค้าก็คือว่า ลูกค้าแจ้งว่าถึง due flushing น้ำมันเกียร์นะครับ ตามที่เราได้นัดไว้กับอีกอันหนึ่งก็คือว่ามีไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ ผมก็เลยเอาเครื่องสแกนจะไปเสียบ fault code นะครับ สิ่งที่ปรากฏก็คือว่า เตือนเรื่องเกี่ยวกับตัวสัญญาณที่ตัวเซ็นเซอร์ที่เกียร์นะครับ แล้วก็เกียร์ของรถเนี่ยไม่สามารถเลื่อนจากเกียร์ P มาเกียร์ D Dog ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องผ่าน R เราก็เลยสงสัยเลยลองถอดกุญแจมากดที่ปุ่ม Shift Lock ดูแล้วเลื่อนตำแหน่งคันเกียร์ลงมาที่เกียร์ D เลื่อนลงมาได้นะครับ ก็แสดงว่าสวิตช์ตำแหน่งเกียร์น่าจะมีปัญหานะครับ หลังจากนั้นทำการสตาร์ทที่ตำแหน่งเกียร์ N แล้วก็ลองเข้าเกียร์ D เกียร์ R นะครับ เกียร์ D สามารถเดินหน้าได้ปกติพอเข้าเกียร์ R เนี่ยรถไม่สามารถ ถอยหลังได้นะฮะ ไฟแจ้งเตือนที่ตำแหน่งหน้าจอเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ แต่ว่าเกียร์ไม่ขยับเกียร์มันเป็นเกียร์ว่างไปเลยนะครับ เราก็ได้ทำการแก้ไขนะครับ จัดการเปลี่ยนสวิตช์ตำแหน่งเกียร์ให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวทำการฟอกและ flushing น้ำมันเกียร์นะครับ รอบนี้นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ น้ำมันเกียร์นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายท้องอ่างธรรมดานะฮะอย่างที่บอกรอบก่อนผม flushing ไปให้ลูกค้านะครับพอรอบนี้มาลูกค้ามาสอบถามนะฮะเราก็แนะนำให้ flushing เหมือนเดิมดูดิฮะถ้าสีของน้ำมันเกียร์ดำแบบนี้นะครับ น้ำมันเกียร์ห้องเกียร์ไม่เหมือนห้องเครื่องยนต์นะครับ ห้องเครื่องยนต์เนี่ยถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องมาสีดำนี่คือเป็นปกติ เพราะ น้ำมันเครื่องนะครับ มันจะไป หล่อลื่นแหวนกระบอกสูบลูกสูบนะครับ แล้วก็ห้องเครื่องเนี่ย มันมีการเผาไหม้มีการจุดระเบิดมีการสันดาปเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะมีเขม่าผสมกับ น้ำมันเครื่องเวลาถ่ายมาก็จะเป็นสีดำเป็นเรื่องปกติ แต่ส่วนของห้องเกียร์นะฮะไม่มีการสันดาปไม่มีการเผาไหม้ไม่มีการจุดระเบิดนะครับ แล้วถามว่าไอ้สีดำๆที่มาอยู่ในน้ำมันเกียร์เนี่ยมันคือเขม่าหรืออะไรนะฮะที่มันมาผสมกับน้ำมันเกียร์ทำให้มันเกิดดำได้ขนาดนี้นะครับคำตอบก็คือนะครับเกิดการสึกหรอของโลหะภายในเกียร์ไม่ว่าจะเป็นตัวสายพานเกียร์รวมไปถึงนะครับแผ่นผ้าคลัตช์ที่อยู่ในลูก torque นะครับแล้วก็ในชุดเกียร์นะครับ ก็นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ระบบเกียร์ของเรามันเกิดความสกปรกนะฮะพอเกิดความสกปรกตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับสิ่งสกปรกบางทีมันไปอุดตันนะฮะพวก solenoid เกียร์หรือว่าจะเป็นชุดวาล์ว body ทำให้เกิดการทำงานติดขัดผิดพลาด การส่งกำลังของเกียร์ก็ไม่เปลี่ยนเกียร์นะครับเกิดการรอรอบนะครับเปลี่ยนเกียร์ที่รอบสูงเป็นสาเหตุทำให้กินน้ำมันนะครับพอเกิดการเปลี่ยนเกียร์ได้เสร็จที่รอบสูงนะฮะก็จะเกิดอาการกระตุกกระชากเกิดขึ้น นี่จึงเป็นสาเหตุหลักนะครับทำไมถึง มาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ที่ร้านเราหรือฟอกเกียร์ที่ร้านเราแล้วทำไมเกียร์ถึงหายกระตุกเพราะถ้าหากเกียร์ของคุณฟังดีๆนะฮะถ้าหากเกียร์ของรถคุณนะครับสกปรกมานะฮะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบทั่วไปเอาสิ่งสกปรกออกมาได้แค่ 20-30% แต่การฟอกและ flushing น้ำมันเกียร์เอาสิ่งสกปรกออกมาได้ถึง 100% นะครับ เพราะฉะนั้นมันทำให้ห้องเกียร์ของคุณสะอาดการเปลี่ยนเกียร์ก็ smooth ขึ้นนะฮะเปลี่ยนเกียร์ที่รอบต่ำเกียร์จับไวขึ้นประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นรอยต่อเกียร์ smooth แก้ปัญหาเรื่องเกียร์กระตุกแต่บางครั้งอาการเกียร์กระตุกมันไม่ได้เกิดจากความสกปรกแต่มันเกิดจาก ชิ้นส่วนภายในเกียร์เกิดความเสียหายหรือเกียร์มีอาการพังนั่นเองนะครับแล้วบางเคสเกียร์กระตุกมาแล้วจะมาถามว่าฟอกและ flushing น้ำมันเกียร์กับเราเนี่ยรับประกันไหมว่าหายกระตุกเราบอกเราไม่รับประกันนะครับเพราะว่าการ flushing น้ำมันเกียร์ไม่ได้เป็นการซ่อมเกียร์นะครับแต่เป็นการทำความสะอาดภายในเกียร์เราจะรับประกันเรื่องความสะอาดเมื่อมารับบริการกับเรานะครับเดี๋ยวคันนี้เราจะฟอกและ flushing น้ำมันเกียร์แล้วมาดูหลังการให้บริการช่องของน้ำมันเกียร์ used oil กับ new oil จะสะอาดขนาดไหน เรามาเปรียบเทียบกันนะครับ ตอนการ flushing น้ำมันเกียร์เนี่ยนะครับกำลังแลกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ฝั่งนี้จะเป็นน้ำมันเกียร์เก่าซึ่งมีความสกปรกดำคล้ำนะครับฝั่งใหม่จะเป็นน้ำมันสีใสนะฮะเป็น Cal Eco PAO Base Oil นะครับเป็นเกรดตัวนี้เลยนะครับ กระบวนการฟอกและ flushing น้ำมันเกียร์แล้วนะครับก็สังเกตดูช่อง Used Oil และ New Oil นะครับก็ระบบ cycle นะฮะหมุนวนเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เป็นน้ำมันใหม่แบบเต็มระบบนะฮะแสดงว่าภายในระบบเกียร์ของเรามีน้ำมันตัวใหม่เนี่ยเข้าไปเต็มระบบนะฮะแล้วก็เป็น fully synthetic ที่เป็น PAO base oil นะครับเป็น fully แท้ๆนะครับ ก็ feeling การขับขี่ก็จะกระชับกว่าเดิมนะครับเราถึงแนะนำให้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทั้งทีนะครับให้เปลี่ยนเกรดสังเคราะห์แท้ที่เป็นมาตรฐานสากลแล้วก็เปลี่ยนแบบเต็มระบบนะฮะอย่าเอาน้ำมันตัวใหม่ไปผสมกับน้ำมันเก่ายิ่งเป็นน้ำมันคนละเกรดคนละชนิดกันแล้วนะครับมันจะทำให้การเสื่อมสภาพของน้ำมันเกียร์มาไวยิ่งขึ้นนะครับ ว่าจะไม่เปลี่ยนกรองเกียร์นะครับปรากฏว่าตอน flushing น้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์มันเป็นสีโคลนดำเลยนะฮะก็เลยต้องเปลี่ยนกรองตัวนอกให้นะฮะตัวในยังไม่ต้องนะครับดูกรองน้ำมันนะครับ ถ้าน้ำมันเกียร์ดำแล้วยังไงต้องเปลี่ยนดูนะฮะ เดี๋ยวผมมาตัวใหม่มาให้ดูตัวนี้เป็นไส้กรองลูกเก่าที่ถอดจากเกียร์เมื่อกี้นะครับเป็นเขาเรียกว่ากรองนอกเกียร์ถ้ากรองในเกียร์จะเป็นตรงอ่างน้ำมันเกียร์ตรงนี้นะครับ ดูความดำสกปรกของมันนะครับข้างในตรงนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะฮะมันมี2ลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแต่ลูกนอกนะครับ ต้องใส่ให้ถูกทางนะครับตรงจุดนี้ โอเคตำแหน่งติดตั้งอยู่ข้างซ้ายของเกียร์นะครับ นี่ก็ทำการ flushing น้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้วก็ถอดอะแดปเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาวัดระดับน้ำมันเกียร์กันนะครับระดับน้ำมันเกียร์จะมีบอกระดับ โคกับ hot นะครับตอนนี้เราติดเครื่องไว้สักพักแล้วนะฮะอุณหภูมิก็ได้ที่แล้วนะครับก็จะให้ดูระดับกะไว้อยู่ประมาณ hot นะครับ ดูนะฮะเลเวลนะครับ หันข้างให้ดูนะครับ ระดับอยู่ที่ Hot Max พอดีนะฮะ อันนี้จะเป็นช่วงอุณหภูมิสูง อันนี้จะเป็นช่วงอุณหภูมิต่ำนะครับ นี่ระดับอยู่ช่วง hot พอดีนะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะมันใสมากนะครับ เดี๋ยวเราเช็ควัดอีกทีหนึ่ง มันขาดไม่ได้แล้วเกินก็ไม่ดีนะครับ ดูช่วงด้านหลังก่อนนะครับ ระดับความชื้นแตะระดับ hot พอดีนะฮะ อยู่ช่วง hot max พอดีนะครับ ดูยากหน่อยนะครับ เพราะน้ำมันเกียร์มันใสมากนะฮะ เอาเป็นว่าเราตรวจเช็คแล้วนะฮะ อยู่ตรง hot max พอดีใช้ได้แล้วนะครับ